เฮ้ยไม่อิ่มอีกเหรอ
ยัง
มันคืออะไรเนี่ย
กระถิน
กระทิน
ปูปูหอย
ดู ดูลุง
ได้ไหม
ดักปู ดักกุ้งได้ปู
ปูสามเลยอ่ะ ไอ้น่าจะปูได้นะ
มีกุ้งกี่ตัว
ได้หอย
ไม่มีเลยเอ้ยนี่ไงมีตัวตัวหนึ่ง
โอ้ กล้ามเบ้อเร่อเลย
มีอีกตัวหนึ่งอ่ะ
โอบ อุ้ยกุ้งกินได้เลยนะเนี่ยใช้จัมโบ้
เอาแค่เนี้ยไหม
ใช่ นานาก็บ้านอยู่กะละมังเอาไว้ทำอะไร
นะ
อ๋อ
นะครับจับเนี่ย เอาเชือกจับเชือก
นี่มัน มันล่มปะเนี่ย
ใช่โครงล่มเหรอมั้ง
สองตัวเอง
อะไร
กุ้ง
อ๋อกุ้งฝอย
กุ้งเอาไปให้ปลามังกร
อืม
เดี๋ยวนะต้องมีอาหาร มีอาหารมันหมดเนี่ยปกติ
รูอะไรอ่ะ
ไหนเหอะ
เฮ้ยน้ำตก เหมือนน้ำตกเลยอ่ะ
ไม่รู้ไม่น่าจะ
ขิงอ่อน ส้มตำก็ได้
จริงๆอาหารมันต้องปั้นใหม่ๆอ่ะ
<laughs>
นานาตัวอะไรลูก
อ๋อ รถเกี่ยวข้าว เขาจะกลับแล้วนะ จะกลับแล้ว
เจ๊ขิงเจ๊ขิง
ไปขึ้นรถ